บี เอ็ม อี สามสิบ นะครับ รถเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานครับ แอร์ตัดนะครับที่ ตอนนี้ความเย็นออกมา ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นมา หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสาม เทอร์โมสั่งที่ ห้าจุดศูนย์ องศานะครับ แอร์ตัดนะครับ เหมือนเดิม ศูนย์จุดห้า พร้อมทำงานนะครับ รถ อี สามสิบ ก็เห็นความเย็นแล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียด นะฮะเก็บงาน นะ ไล่เก็บรายละเอียดอีก ก็อาจจะส่งรถได้ประมาณวันพุธนะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เช็คความเรียบร้อยอะไรอีกนะฮะ คันข้างหลังก็ตัว อี สามสิบเก้า นะฮะ อี สามสิบเก้า อี หกสิบ ไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็รับ อี สามสิบเก้า เข้าอีกคันหนึ่ง ไว้ลงมือพรุ่งนี้นะฮะ ลงมือพรุ่งนี้ นะก็ ต้นสัปดาห์รับ บี เอ็ม ตระกูล E นะครับ อี สามสิบ อี หกสิบ อี สามสิบเก้า ครับผม เปิดพัดลม speed สี่ ในรถเย็นได้ สี่จุดหก นะครับ เมื่อวานช่างเขา เซตความเย็น ประกอบเกะประกอบอะไรเรียบร้อยนะ ไม่รู้ว่าตั้ง thermo ไว้อ่าตัดแล้วนะครับ thermo ตัดที่ สี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด ขึ้นมาละ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ พอแอร์ตัดขึ้นมาละ ทำงานที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูครับ เก้าจุดเก้า สิบจุดสอง อ่าทำงานที่ สิบจุดสอง นะครับ โอเค ได้ได้ อันนี้เปิดพัดลมแรงสุดนะครับ เริ่มลงมาละ ความเย็นเริ่มลงมาแล้วครับ ลงมาเรื่อยๆแล้ว ตัดที่ สี่จุดหก นะฮะ อ๋อ สี่จุดหก โอเคนะครับ เครื่องเสียงออก ลมแรงถึงเนื้อถึงตัวแล้วครับ ตอนนี้ รอบเดินเบานะครับ แอร์เย็นฉ่ำ รถฟอร์ด อ๋อขอโทษครับ Mazda ครับ test กันเลยดีกว่า นะฮะ เตรียมส่งงาน นะฮะ จอดเดินเบานะครับ test การทำงาน รถ บี เอ็ม อี สามสิบ เดี๋ยวไปดู ว่าเราทำอะไรกับรถคันนี้ไปมั่งนะครับ จะได้เล่าเป็นประวัติไว้ คันนี้ใช้แผงเดิมนะครับ เป็นท่อกลม เช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับใช้งานต่อ พัดลมมีขนาดเล็กนะครับเป็นพัดลมสิบนิ้ว ก็จัดการเปลี่ยนเป็นสิบสองนิ้วให้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าระบบ pressure ถ้าความร้อนแอร์เกิน ค่าที่กำหนดก็จะสั่งงานนะครับถ้ารถวิ่งมีลมปะทะพัดลมตัวนี้ก็จะไม่ทำ นะฮะ อ่า ครับ อันนี้เป็นเซตพัดลมด้านหน้า คอมแอร์ก็เป็นคอมเดิมนะครับ ติดรถมา ถอดออกมาเช็ครั่ว ถ่ายน้ำมันเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แล้วก็ทำหัวเติมน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ ให้ นะฮะ นะฮะ ทำหัวเติมน้ำยาแบบ อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ ให้เรียบร้อย เปลี่ยนชุดสายใหม่นะครับ สายน้ำยาใหม่ ทำเป็นสาย อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ แบบมีเทฟลอนให้นะครับ อันนี้ก็สายใหม่นะฮะ คอมแอร์เปลี่ยนลูกปืนให้ เปลี่ยนแผ่นหน้าให้ด้วยนะครับ แผ่นหน้าคัดขาดไปนะฮะ ก็น่าเสียดายพื้นที่นะครับ หม้อน้ำอย่างกว้างแต่ใส่พัดลมตัวเดียว นะยังยังเหลือเหลือพื้นที่เห็นไหม มันมันผิดลักษณะนะครับการติดตั้งแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันมันไม่ได้ดูดน้ำนะฮะเนี่ย มันไม่ได้ดูดความร้อนออกจากหม้อน้ำ จริงๆมันต้องวางให้มันเต็มนะครับ วางให้มันเต็ม อันนี้เราคือไปหาพัดลมมาได้อะไซส์ไหนเสร็จแล้วก็เอามายึดขา คือมันไม่ใช่อ่ะ มันทำมันต้องทำให้มันเต็มหม้อน้ำลักษณะของ การดูดลมจากหม้อน้ำที่ดีนะมันต้องเต็มหม้อน้ำ อันนี้แอร์ตัดแล้วนะครับ แอร์ตัด นะนี่เสียงเสียงเครื่องยนต์เฉยๆ แอร์ตัดพัดลมหยุดนะครับพัดลมตัวในนี้หยุด อ่าคอมทำงานนะครับ อ่า เมื่อกี้ในรถแอร์ตัดที่ สี่จุดห้า นะครับ ขึ้นมา ห้าจุดสาม แล้วแอร์ตัดแล้วนะฮะ อ่าตัด อันนี้แอร์ตัดตัดที่ ห้าจุดหนึ่ง แอร์ตัดนะครับ ขึ้นมาที่ เจ็ดจุดศูนย์ ละ เก้าจุดหนึ่ง ต่อที่สิบเนาะเมื่อกี้ต่อที่สิบ อ่าต่อที่ สิบจุดห้า เท่าเดิม ขอเร่งเครื่องให้หน่อยแล้วครับ อ่าเร่งเลย เร่งเครื่อง ความร้อนขึ้นมาสองร้อย สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าพัดลมหม้อน้ำมีสองตัว หรือว่าทำงานได้ดีกว่านี้นะฮะ ความร้อนสวยเลยครับ ลงมาละ โอเคแอร์ตัดนะครับ พอครับ ใส่ pressure ตัดระบบไว้นะครับ แล้วก็สั่งงานพัดลมไฟฟ้าด้วย อ่าคอมทำงาน สายน้ำยาแอร์เส้นนี้นะครับที่เดินเข้าไปในรถเปลี่ยนใหม่นะครับ สามเส้น สายเข้าคอมออกคอมแล้วก็ออกจาก dryer เข้าตู้เปลี่ยนใหม่ เนี่ยเดินมาตามท่อนี่เลยนะเดินมาตามนิ้วเลยนี่ เนี่ยเส้นดำๆเนี่ยนะ โอเคครับ ระบบถือว่าทำงานได้ปกติ ของตัว Mazda Skyactiv ก็ได้ความเย็น หกจุดเจ็ด นะฮะ หกจุดเจ็ด นะ ห้าจุดเก้า ส่งงานความเย็น สอง คันนะครับ อี สามสิบ แล้วก็ Mazda Skyactiv ก็ ห้าจุดเก้า อ่า ห้า องศาเหมือนกัน ให้ดูนะครับว่า คือพัดลมมันไม่เต็มขอบหม้อน้ำอ่ะ นะฮะ การดูดก็ไม่เต็มที่ ฝั่งนี้ก็เป็นเหล็กไปสักครึ่งหนึ่ง นะฮะ คือ มันต้องแก้แก้ตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะต้องแก้ตรงนี้ด้วย สำคัญเลยนะครับ อยากให้เครื่องยนต์ ระบายความร้อนดี อยากให้แอร์ทำงานได้ดีเต็มประสิทธิภาพ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรต้องแก้ไขนะครับเนี่ย เปรียบเทียบนะครับ พัดลมของ Mazda สอง Skyactiv คือบังลมเขาจะเต็มขอบขึ้นมาเลยนะฮะถึงข้างบนนี่เลยนะเห็นไหม ถึงบนขอบนี่เลย พื้นที่ของเขาเนี่ยจะเต็มพื้นที่หน้าหม้อน้ำเลย นะ แอร์ตัดต่อเป็นปกติทุกอย่าง นะ ก็อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเนาะ มีเวลาจะได้ปรึกษากับช่างนะครับ ช่างหม้อน้ำช่างอะไรให้จัดการออกแบบนะครับ ชุดอะไหล่เก่าของรถ บี เอ็ม นะครับ อี สามสิบ พัดลม ระบายแผงแอร์ จากขนาดเล็กนะฮะ สิบ นิ้วเราเพิ่มเป็น สิบสอง นิ้ว นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไดเออร์ นะฮะ เปลี่ยนไดเออร์ ล้างระบบเปลี่ยนไดเออร์ อันนี้หน้าแปลนที่ขาดนะฮะ ขาดหลุดออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนให้ เปลี่ยน expansion valve ให้ใหม่ มอเตอร์พัดลม ตัวนี้ตั้งแต่ติดรถนะฮะ ยี่ห้อนี้ รอบหมุนเบานะครับ สอบถามปรึกษาเจ้าของรถแล้วว่า ลมก็ไม่ค่อยแรง ก็จัดการเปลี่ยนมอเตอร์ ก็ถามนะ ผมจะถามก่อนเสมอว่า พอใจประทับใจในความแรงของลมหรือยัง ถ้าพอใจและประทับใจแล้วเราก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันอ่อยๆ ไม่ค่อยไหว ก็แนะนำเปลี่ยนนะครับ แนะนำเปลี่ยน นะ แล้วก็มีชุด สายน้ำยาที่เราเปลี่ยนและทำให้ใหม่ หัวเตอร์มันเก่าเป็น อาร์ สิบสอง แบบนี้นะครับ เป็น อาร์ สิบสอง แบบนี้ ก็ จัดการเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เปลี่ยนเป็น อาร์ หนึ่ง สาม แล้วก็มีหัวเติมอยู่ข้างเดียว มีด้าน low อย่างเดียวนะฮะ จับด้าน low ได้อย่างเดียว ด้าน high นี่จะไม่รู้เลยว่าระบบแอร์ความร้อนขึ้นเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ก็ชุดสายต่างๆ แล้วเป็นสาย อาร์ สิบสอง ด้วยนะ ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้เป็น อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ เลย นะ เดี๋ยวให้ดูว่าสาย อาร์ สิบสอง อันนี้ด้านนี้รั่ว อ่าอันนี้คือสายที่รั่ว สายที่รั่ว สายที่รั่ว น้ำมันจะเยิ้มๆนะฮะน้ำมันจะเยิ้มๆ นี่ อ่าให้ดูว่า สารน้ำยา แอร์ อาร์ สิบสอง Bridgestone อาร์ สิบสอง นะครับ อาร์ สิบสอง รถใครที่ใช้งานมานานๆก็ มันเก่าก็ควรเปลี่ยนนะนี่เนี่ยสาย อาร์ สิบสอง นะครับ ชุดนี้อีกนะฮะ ชุดนี้ก็ เป็นสายที่ เนาะ ก็เป็นสาย อาร์ สิบสอง เหมือนกัน นะฮะ บางทีก็ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ ใส่รหัสมาเนาะก็โอเคนะครับชุดนี้ก็เป็นอะไรนะอะไรที่ใช้เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะเปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ ของรถ บี เอ็ม อี สามสิบ นะครับ ก็ได้ความเย็นอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะว่าเราเทสความเย็นแล้ว ได้ความเย็น ขณะจอดเดินเบาเท่าไหร่นะ ถ้าวิ่งก็ยิ่งเย็นขึ้นนะฮะ มีสิ่งที่ควรไปแก้ไขก็คือเรื่อง การออกแบบ พัดลมหม้อน้ำนะฮะ ให้เต็มหน้าหม้อน้ำจะได้ดูด ความร้อนออกจากหม้อน้ำได้ทั่วทุกจุดนะฮะทั่วทุกจุด ของทุกมุมของหม้อน้ำ นะครับ เรียบร้อยครับ บี เอ็ม อี สามสิบ นะครับ รถเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานครับ